ครับทุกคนเย้ วันนี้เราก็จะมาทำการแปลงโฉมสีเจ้าไดโนเสารัสตัวนี้นะครับ นี่เลย โอเคนี่คือสีของเขา สีฟ้านะครับ Sky Blue โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูซิว่า หน้าตาของเขาจะออกมาเป็นแบบไหน โอ้โหเริ่มแล้วครับ โคตรแจ่มเลย โอ้โหนี่มันสวยงามขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พระเจ้าจอร์จ เจ้าจอร์จยอดมากเลย ว้าว โอ้โหแจ่มจริงๆเลยดูสิทุกคนนี่สีแดง Red โอ้ my god สวยอย่างนี้ มันสวยอย่างนี้นี่เอง นี่ เป็นไงทุกคน นี่เพื่อนๆของเราก็รออยู่นะฮะ มีหลายตัวที่รอทำการแปลงโฉมอยู่ตอนนี้กำลังแปลง3ตัวนี้โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนแค่นี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ